เข้าสู่เบรกสุดท้ายของรายการวันนี้นะครับ ในช่วงวันที่ 31 ธันวาคมส่งท้ายปีครับนะครับ ปีกระต่ายกำลังจะไปฮะ ปีใหม่กำลังจะมาครับ เข้าสู่ประเด็นเดิมครับ อาจารย์กิติครับ ภัยพิบัติปี
ครับ
2555 และท่านมุมมองของอาจารย์เรื่องการย้ายเมืองหลวงอาจารย์
อ๋อครับก็
ครับ
กูรูหลายท่านก็พูดกันแทบจะครอบคลุมทุกอย่าง
ครับ ครับอาจารย์
นะครับก็ตรงกันกันศาสตร์ของยูเรเนียนก็ตรงกันที่พูดมาทั้งหมดนะครับ
โอ้ชัดเจนครับอาจารย์ครับ
ก็คือในช่วงต้นปีเนี่ยมันจะเรื่องของภัยแล้ง
อือฮึ อืม
นะฮะแล้วทีนี้ก็ให้ระวังฟืนไฟไว้หน่อยละกัน
เหรออาจารย์ผมถามหน่อยน้ำก็มีตั้งเยอะทำไมมันแล้งได้นะเนาะโอ้แปลกเนาะจะท่วมก็ท่วมหนักเออ
นะครับ มันเป็นเรื่อง
เป็นในเรื่องของลานีญา
ของกระแสน้ำอุ่นน่ะ
อ๋อครับ
คือเวลากระแสน้ำอุ่นเนี่ย มันหมุนผิดทางเนี่ย
อือฮึอือฮึ
มันก็จะทำให้อีกด้านหนึ่งเย็นอีกด้านหนึ่งร้อนไง
อ๋อครับครับ
นะฮะเพราะฉะนั้นแล้วน้ำในมหาสมุทรเนี่ยมันส่วนใหญ่มันจะ มาจากทางด้าน
ครับ
ตะวันตกมันหนาว
อ่า
ทาง
ครับ
อเมริกาอะไรเนี่ยมันไหลมา
อ่าครับมันจะมาอ่าครับ
ทางนี้ก็ไหลไป
ครับครับ
อันถ้ามันมาเจอกันเนี่ยตรงนั้นจะอุดมสมบูรณ์ที่สุดก็คือกระแสน้ำอุ่นกับกระแสน้ำเย็นเนี่ยมาเจอกันนะ
อืมอืม ครับครับ
ตรงนั้นเนี่ยมันจะมีปลาเยอะ
อืม
นะตอนนี้ถามว่าทำไมอากาศมันถึงได้สับสนก็เพราะว่า
อ่าอ่าครับ
น้ำแข็งมันละลายเยอะ
อืมอืมครับ
นะเหมือนกับที่ตอนที่เราผันน้ำไปออกทางตะวันตก
อ่าอ่า
ไปลงแม่กลอง
ครับครับ
เขาเลี้ยงเป๋าฮื้อเขาเลี้ยงหอยตายหมด
อ่าเขาเรียก <laughs> ไปหมดเลย
<laughs> เพราะว่าน้ำมันเยอะ
ตายเกลี้ยง
อืมอืม
แล้วมันจืด
อืมอืมครับผม
นะในทำนองเดียวกันเนี่ยพอกระแสน้ำมันเปลี่ยนเนี่ยภูมิอากาศมันก็เปลี่ยน
อืมอืม
มันเป็นเรื่องของกระแสน้ำอุ่นน้ำเย็น
ครับผม
แล้วอย่างที่บอกนะครับว่าเมืองเราเนี่ยตั้งแต่สมัยอยุธยา
อืมอืม
ที่บอกว่าพระเจ้าตากเอาทหาร500คน
อืม
หนีขุนหลวงร่วง
ครับครับ
นะที่เอาแต่นาลี
อ่าครับผม
อาชีกีฬาบัตรแล้วก็เหล้า
อ่าครับผม
นะหนีออกมาแล้วก็ตีเมืองตากตีเมืองจันทร์เอามาตั้งเมืองตอนหลังก็มาสร้างกรุงธนบุรี
ครับครับ ครับครับ
เพราะว่าเรามีสงครามกับพม่ามาตลอด ตั้งแต่ต้นกรุงรัตนโกสินทร์มันต้นมาเลย นั้นแล้วเนี่ยเราก็มีสงครามมาถึงรัชกาลที่3นน
อืม
นะฮะอันนั้นแล้ว เราก็เลยคิดว่า เราอะสู้พม่าไม่ได้เพราะพม่าชำนาญเรื่องของที่สงคราม
อืมอืม
แล้วก็กลยุทธ์ทางด้านการทหาร
ครับ
แล้วประเทศเราเป็นประเทศเล็ก
อืม
ยังรวมตัวกันไม่ได้
ครับครับ
แถมผู้นำยังอ่อนแอ
อ่าอ่า
นะก็เลย เอางี้แล้วกันเราหนีมาอยู่ตรงที่น้ำมันท่วมเยอะๆแล้วก็อยู่ใกล้ทางออกทางทะเล
อ่า อืมเข้าใจละ
พม่ามาเราหนีออกทะเลเลย
อ่าครับผม
นะเขาคิดกันอย่างนั้นนะฮะ
อ่าคิดแบบ อืม
แล้วก็มีอยู่ปีหนึ่งที่บอกว่าพม่ามาล้อมกรุงศรีอยุธยาไว้
ครับ
แล้วก็ มีน้ำมันหลากเข้ามาทีเดียวเนี่ยกองทัพพม่าเนี่ยตายหมดเลย
อืม อืมอืม
นะปีนั้นน้ำมาช่วยเอาไว้นะนั่นเป็นเรื่องดีนะครับ
ครับครับ อืมอืม
นั้นแล้วสังเกตดีๆว่าถ้าเป็นรุ่นคนที่อายุ 50-60 เนี่ยจะรู้ว่ากรุงเทพมหานครเนี่ย
ครับ อืม
ตรงช่วงอะไรอ่ะไอ้บางกะดีอ่ะอุตสาหกรรมบางกะดีนวนครแล้วทั้งหลายแหล่ที่วิ่งไปทางนครนายกอะไรทั้งหลายแหล่เนี่ย
ครับ ครับ ครับครับ
มันเป็นทางน้ำหลากมันเป็นแก้มลิง
อืมครับผม
นั้นแล้วเนี่ยสมัยก่อนเขาบอกว่านักเรียนเนี่ยพายเรือออกมาจาก ในทุ่ง
อ่า
มาที่ถนนแต่แล้วก็นั่งคอยอยู่บนรถสองแถว
ครับ อือฮึ
จนกว่าจะเต็ม
อืม
แล้วแต่ละคนโผล่มาจากกลางทุ่งเนี่ยเขาก็กวักมือหย่อยๆ
อ่าอ่า
มาได้แล้วมาได้แล้วเขาก็รอจนรถเต็ม
อ่า แล้วค่อยเดินทางไปเรียน
แล้วค่อยเดินทางไปเรียน
อือฮึ
แล้วนักเรียนเนี่ยจะไปสายตลอดแต่ครูเขาก็ไม่ตีเพราะเขารู้ว่า
อืม อ่าครับเพราะรู้ ครับ
<laughs> กว่าจะออกจากในทุ่ง
อ่าอ่า
มาขึ้นรถเมล์จากรถเมล์กว่าจะวิ่งไปถึงโรงเรียน
ครับ ครับครับ
นี่คือคนแถวแถวคลองรังสิตทั้งหมดที่พูดมาทั้งหมดนั้นแล้ว
ครับครับ
เขาบอกว่าสมัยเมื่อ 30-40 ปีที่แล้วเนี่ยเอามือช้อนลงไปในน้ำเนี่ย
เจอปลาเลย
มีทั้งกุ้งทั้งปลาเต็มมือเลยอ่ะ
อุดมสมบูรณ์มาก
สุดมสมบูรณ์มาก
ครับ
นะนี่ที่บอกว่าอาจารย์ยักษ์บอกว่าเราไปปลูกอุตสาหกรรมหมู่บ้านปัญญาหมู่บ้านอะไรทั้งหลายแหล่
อ่าฮะ อ่าฮะ
ไวท์เฮาส์ทั้งหลายมันขวางทางน้ำ
อ่า โอ้นะฮะตรงนั้นคือจุดหนักเลย
นะมันก็เลย น้ำเขาต้องไปทางนั้นคุณไปขวางทางน้ำไว้น้ำมันก็เลยเน่าท่วม
ครับ ครับผม
สารพัดดังนั้นแล้วที่บอกว่าเราจะย้ายเมืองหลวงได้ไหมเนี่ย
ครับผม อือฮึ
คงจะยากในช่วงนี้
ก็ยังไม่ถึงเวลา
ยังไม่ถึงเวลาเพราะว่า
ครับ
อะไรอะไรที่เป็นศูนย์กลาง
อืมอืม
ของศูนย์รวมน้ำใจไม่ว่าจะเป็นเรื่องของวัดพระแก้วไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ
ครับครับอ่าอ่าครับ
สภานะฮะพระราชวังอะไรก็หลายแหล่แล้วก็ทางสุขุมวิทสาทรสีลมใช่ไหมฮะ
อ่าฮะ ครับครับอ่าฮะ อืมอ่าครับใจกลางธุรกิจอยู่ครับ
มีใจกลางอยู่ตรงนี้เราจะย้ายไปเนี่ยไม่ใช่เรื่องง่ายๆ
อืมอืม
สมัยจอมพลสฤษดิ์
อือฮึ
อยากจะย้ายเมืองหลวงมาอยู่ขอนแก่น
อืมเพราะว่าบ้านท่านอยู่นั่นป่ะครับเกี่ยวไหมฮะ
ใช่
เกี่ยวไหม
อืม
เกี่ยวแล้ว
เกี่ยว
โอ้ยเห
เชี่ยว
ถ้า
รอครับ
นะ
ไม่เกี่ยวก็ร่วง
โอเคโอเคต่อครับอาจารย์
<laughs> ครับแล้วถึงขนาดย้ายธนาคารชาติ
<laughs> ครับ อืมอืมอืม
แบงก์ชาติเนี่ยอยู่ขอนแก่นนะ
อ่าฮะ โอ้
แบงก์ชาติอยู่ขอนแก่นนะ
โหสมัยก่อนนี่ มีอำนาจมากประมาณนั้นแหละครับอาจารย์
ทุกวันนี้ก็ยังอยู่
อ่าครับผม
ฉะนั้นแล้วเขาถึงขนาดจะย้ายไปตรงนั้นแต่ตอนนี้มันย้ายไม่ได้ไงเพราะว่ามันมีปัจจัยอย่างที่บอกอ่ะ
ครับ อืม ครับ
มันติดอีกหลายอย่าง
อืม
นะครับติดอีกหลายอย่างนั้นแล้วคงจะต้องอยู่สู้ภัยน้ำท่วมไปนั่นแหละ
อืม
นะดังนั้นแล้วข้อคิดของปี55ที่จะถึงเนี่ย
ครับ
ก็คือในเรื่องของภัยธรรมชาติที่จะทยอยเกิด
แต่อาจารย์แนะมาเรื่องไฟใช่ไหมฟืนไฟใช่ไหมอาจารย์
ใช่ก็คือมันแล้ง
อืมครับผม
ก็ให้ระวังเรื่องไฟ
อืมอืมครับผม
แล้วก็มันมีแถมมีหยอดมาเรื่อยอ่ะ
อืมอืมอืม
ตรงนั้นสั่นนิดตรงนี้ท่วมหน่อยตรงนั้นไหม้หน่อยนึง
อ่าฮะ ครับครับ
นะฮะแต่ที่น่ากลัวจริงๆก็คือในเรื่องของการเมือง
อืม
เพราะว่า มันคนละขั้วกัน
อืม
ระหว่างประชาธิปัตย์กับเพื่อไทยเนี่ยมันคนละขั้วกันจริงๆต่างคนต่างทยอยออกมาแฉ
ครับ อืมอืม
ใครฆ่าใครใครฆ่าใคร
ไม่จบใช่ไหมอาจารย์
ไม่จบอ่ะ
อืม
และอีกอย่างหนึ่งเนี่ยผลงานรัฐบาลที่ผ่านมาเนี่ยเพราะความที่ว่ายังจับต้นชนปลายไม่ถูกก็เลยเหมือนกับว่า มันต่อยผิดทิศเนี่ยต่อยยังไม่ถูกเป้า
ครับครับ
ก็เลยต้องมีการถูกโจมตีและคงจะมีการปรับรัฐมนตรี
ครับ
อย่างที่บอกนะฮะก็มีการปรับโครงสร้างรัฐมนตรีใหม่
ครับ อืม
การปรับโครงสร้างรัฐมนตรีใหม่อีกหลายกระทรวงย้ายไปย้ายมาเนี่ย
ครับ อืม
สุดท้ายไม่เกินประมาณมิถุนาปี56ก็ต้องเลือกตั้งใหม่
ครับ อืมครับผม
นะฮะก็คือหมดเขาเรียกว่าหมดวาสนาแล้ว
ครับครับ
นะนายกยิ่งลักษณ์ก็หมดวาสนา
อืม
ก็กลับมาเป็น ประชาธิปัตย์ขึ้นมาอีกนะครับอันนี้มันเป็นเรื่องของดวง
อืม ครับ อืมอืมครับผม
นะเป็นเรื่องของดวงก็คือคล้ายๆกับว่าคนเราเนี่ยเมื่อมันไม่มีจุดยืนเนี่ยไม่มีเป้าหมาย
ครับ อืม ครับ
แล้วทำให้ไม่เขาเรียกอะไรเดินไปไม่ถึงเป้าหมายเนี่ย มันก็ต้องโดนโจมตีนะฮะโดนโจมตีก็อย่างที่บอกว่า มีนิทานเรื่องหนึ่งเนี่ยขออนุญาตเล่านิทานเรื่องหนึ่ง
ได้ครับอาจารย์ครับ
เขาบอกว่า
ครับผมปีใหม่พอดีครับเชิญครับ
มีกบอยู่อ่ะนะ อยู่ในบ่อน้ำเนี่ยหลายพันตัว
ครับ อืม
เสร็จแล้วเนี่ยหัวหน้ากบเนี่ยก็อยากจะให้กบมันสามัคคีกัน
อ่าอ่าอ่า
นะฮะ
ครับ
เสร็จแล้วเนี่ยเขาก็บอกว่าเอางี้แล้วกันนะ
อ่าฮะ
ฉันก็แก่มากแล้ว
อืม
ฉันกำลังจะเลือกกบหนุ่ม
อือฮึ
ที่มีความแข็งแรง
อ่าฮะ
นะฮะแล้วก็
ครับ
สามารถที่จะเข้ามาบริหาร
ครับ อ่าฮะ
เขาเรียกอะไรชุมชนของกบในบ่อน้ำนี้
ครับ อืม
แล้วคนที่แข็งแรงที่สุดฉันจะยกลูกสาวให้
โอ้โหวะกบหนุ่มก็คึกสิ
ใช่
อบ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 เออ
ใช่ใช่ แล้วคนพิการขาเป๋ตาเหล่หรือว่าคนหูหนวกตาบอดก็มาสมัครกันหมด
ครับผม อ่า
นะมาสมัครกันปุ๊บทุกคนก็เข้าเส้นชัย
อือฮึ
นะแล้วก็บอกว่าใครถึงยอดเขาก่อน
อ่าฮะ
โดดถึงยอดเขาก่อนคนนั้นชนะ
อืม
ทีนี้ไอ้ประชาชนก็ไปยืนสองข้างทางตั้งแต่ตีนเขายันยอดเขา
ครับ
จนถึงไอ้ป้ายฟินิชนะที่ชนะ
อ่าครับผมอ่าฮะ
นะแล้วทีนี้ เขาก็มีการวิพากษ์วิจารณ์กันตลอดทาง คนนั้นต้องชนะคนนี้ต้องชนะไอ้นั่นเป็นนักกีฬาไอ้นั่นตัวใหญ่ขายาว
อ่าครับ อ่า อ่าอ่าอ่า
อันนี้ต้องถึงเส้นชัยก่อนแน่นอน
อ่าฮะอ่าฮะ
สุดท้ายเนี่ยคนวิพากษ์วิจารณ์หนักๆเข้าเนี่ยหลายคนก็ล้มหายตายจากไป
อืม
เหนื่อยมากไป
อืม
สู้ไม่ไหว
ครับ
จากหลายพันตัวเป็นเหลือหลายร้อยตัวจากหลายร้อยตัวเหลือ10กว่าตัว
อืม ครับครับ
เสร็จแล้วเนี่ย10กว่าตัวเนี่ยวิ่งวิ่งวิ่งไปเนี่ยเพราะความที่ว่าต่างคนต่างระแวงกันว่าไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรที่จะชนะอีกคนหนึ่ง
อืม
ก็ ปล่อยข่าวลือสงครามข่าว
อ๋อครับ
แล้วคนข้างๆก็เชียร์ด้วย
อ่าอ่าอ่า
นะสุดท้ายเนี่ยความที่ว่าไปฟังคนอื่นพูดมากเกินไป
อืม
นะฮะเขาก็ถอดใจแล้วก็เริ่มฆ่ากันเองแกล้งกันเองเจาะยางฝ่ายตรงข้ามอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมครับ
อืม อืมอืม อ่าครับผม ครับ
สุดท้ายเนี่ยไอ้ตัวที่ไม่มีใครคาดถึงเลยเนี่ย
อืม
ก็คือกบวัยรุ่นตัวเล็กสุด
อืม
ผอมบางที่สุดตัวเล็กที่สุดนะฮะก็วิ่งช้าๆมาตั้งแต่ยังไม่เห็นหัวเลย
อืม อ่าอ่า
สุดท้ายเนี่ยไอ้พวก10 กว่าคนนั้นเนี่ย
ค่อยๆแซงไปอ่า
มันตีกัน
เรียบร้อยเลย
มันทะเลาะกันมันขาดความสามัคคีไอ้ตัวเล็กแซงไปละ
ครับ อืม อืมอืม
แล้วแต่ไอ้พวกที่ไอ้พวกนั้นก็บอกว่าโอ้ยอย่าไปแข่งเลยเนี่ย
อ่าฮะ
ของคุณเนี่ยตัวเล็กสุดเลยเดี๋ยวเขาก็วิ่งตามทันไม่ทันหรอกไม่
อ่าสู้เขาไม่ทันหรอกอ่า ครับ
ต้องไปทำหรอก
อือฮึ
แต่ว่าไอ้กบเด็กตัวนั้นเนี่ยกบหนุ่มน้อยเนี่ย
อ่าฮะ
ก็ก้มหน้าก้มตากระโดด
อืม
สุดท้ายของท้ายสุดเนี่ยเพราะความที่พวกนั้นตีกันเองเนี่ย
อ่าฮะ
ไอ้กบตัวนี้ก็ถึงยอดเขา
ครับผม
นะฮะ
ชัดเจน
ชัดเจนแต่ว่าเพราะอะไรรู้ไหมทำไมเขาถึงไม่ฟังคำห้ามไม่ฟังคำพูดที่เขาบั่นทอนน้ำใจหรือว่าพูดให้ร้ายป้ายสี
ครับ ครับ อืม
เพราะว่ากบหนุ่มตัวนั้นเนี่ยหูหนวก
<laughs> ครับ หูหนวกไปเลยก็ไม่ได้สนใจใครก็ค่อยๆไปของตัวเองจนถึงเส้นชัย
ครับ นิทานเรื่องนี้ก็สอนให้รู้ว่า
ครับ
ตัวเราเองเนี่ย
อือฮึ
ไม่ได้ทำร้ายตัวเราเองหรอก
อืม
แต่ตัวเราเองไปฟังคนอื่นเขาให้ร้ายจนตัวเราเองเนี่ย
อ่าฮะ ครับ
เขาเรียกว่าอะไรอ่ะลังเลอ่ะ
อืม
นะฮะลังเลแล้วก็ไปไม่ถึงเป้าหมายเพราะว่า
ครับ ครับ
เหตุการณ์ต่างๆมาจากคนรอบข้างทั้งสิ้นนะครับแล้วก็ประเทศชาติก็ขาดความสามัคคี
ครับผม ครับ
นั้นแล้วนิทานเรื่องนี้ก็เล่าอะไรให้เป็นอุทาหรณ์หลายๆอย่าง
ครับครับผม
นะครับเพราะฉะนั้นแล้วที่อาจารย์เลิกบอกว่าต้องรู้รักรู้สามัคคีใช่ไหมครับ
ครับ
ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับรักกันไว้เถิดเนาะ
อ่าฮะครับอาจารย์
ให้คิดบวกนะครับให้คิดบวกเพราะนั้นแล้ว
ครับ คิดบวกเข้าไว้ฮะแล้วจะดีเอง
ใช่ครับ
ทำไมคิดบวกครับ
ครับ
เพราะ H พัส
เออโอ้โห
เพราะเราอยู่ Health Plus Channel นะครับ
ถูกแล้วชัดเจนฮะอ้าวมา